สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับ วันนี้อันก็จะพามารับชมนะครับเจ็ดที่นั่งของเราเลยคันนี้นะครับ Everest Sport บวก Package Special Edition นะครับ เป็นรถที่เปิดตัวใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับสำหรับราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับมี สอง สีด้วยกันจะมีขาวมุกพิเศษแบบนี้เพิ่ม หมื่นสองพัน บาท แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับไม่ต้องเพิ่มค่าสีแต่อย่างใดนะครับสิ่งที่พิเศษเพิ่มเติมนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะมีการ wrap สีหลังคานะครับมาให้จากโรงงานนะครับตัวนี้นะครับก็เรียกว่าถ้าเป็นของสิ่งที่มีทำมาจากโรงงานเนี่ยวัสดุคุณภาพนะครับรับประกันได้แน่นอนเลยว่าใช้ได้ยาวนานนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนเพิ่มเติมในส่วนของล้อแม็กเดี๋ยวอันพารับชมกันดีกว่านะครับว่าเจ้า Everest Sport Special Edition คันนี้นะครับตัวรถมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าของเราเลย จะมีอะคริลิกคำว่า Everest แบบนี้มาให้เดิมๆจากโรงงาน จุดต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของกระจังด้านหน้าของเรานะครับตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยนะครับตัวพื้นของตัวโลโก้เขาเป็นสีน้ำเงินนะครับพร้อมกับกรอบและตัวอักษรฟอนต์คำว่า Ford นะครับเป็นแบบสีโครเมียม มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านหน้ามาให้ ตัวกระจังด้านหน้าเป็นแบบแผงรังผึ้งสีดำเงา จุดต่อมาไฟหน้าของเรานะครับเป็นโคมไฟหน้าแบบ multi reflector มาให้อยู่แล้ว มี daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจปกติทั่วไปก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับอ่าจุดต่อมาเลยนะครับมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกะระยะนะครับทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันสำหรับด้านหน้านะครับไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับก็จะมีทำสีนะครับดำเงาแบบนี้ตัดกับสีดำด้านนะครับเนี่ยครับแล้วก็มีห่วงลากจูงมาให้ สองตำแหน่งนะครับเดี๋ยวตรงนี้เป็นหน้ารถเดิมๆของเรานะครับกล่องเซ็นเซอร์ของเรานะครับตัวนี้ก็จะมีระบบนะครับป้องกันการชนต่างๆมี Adaptive Cruise Control ระบบประคองรถให้อยู่ภายในเลนนะครับระบบป้องกันการชนทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับเรียกว่าระบบเทคโนโลยีความปลอดภัยมีมาให้ครบถ้วนเลยสำหรับ Everest Sport บวก Package ปัจจุบันนี้นะครับ Everest Sport นะครับตัวรุ่นธรรมดาที่ไม่ได้บวกแพ็กเกจเนี่ยทาง Ford ยกเลิกการผลิตแล้วนะครับแต่ถ้าลูกค้าสนใจทางอั๋นยังมีตัวรถอยู่นะครับถ้าลูกค้าสนใจแบบว่าเราไม่ได้ใช้เทคโนโลยีการขับขี่ตรงนี้ก็ยังไงก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับคิ้วล้อนะครับก็จะเป็นแบบขนาด สาม นิ้วนะครับก็ทำสีเดียวกับตัวรถนะครับครีบระบายความร้อนด้านข้างนะครับทำสีดำด้านนะครับบวกกับดำเงานะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับที่เป็นลายใหม่นะครับนี่ครับตัวนี้นะครับปกติแล้วจะเป็นสีดำเงานะครับดำเงาล้วนเลยนะครับแต่คันนี้นะครับเราเอาล้อแม็กนะครับที่เป็นลายของรุ่น Stormtrak นะครับ Ranger Stormtrak นั่นเองนะครับที่เป็นแบบตัวล้อนะครับสีดำเงาตัดกับดำด้านแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีไฮไลท์นะครับหนึ่งช่องที่เป็นแบบสีแดงแบบนี้นะครับมาพร้อมกับตัวยางกู๊ดเยียร์สเปคยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ หรือขอบ ยี่สิบ นิ้วนั่นเองนะครับมาพร้อมกับดิสเบรกขนาดใหญ่ทั้งสี่ล้อ แล้วก็พร้อมครีบระบายความร้อนช่วงล่างเป็นแบบวัดลิงก์นะครับได้ในเรื่องของการขับขี่ที่นุ่มนวลด้วย ต่อมานะครับครอบกระจกก็จะเป็นสีดำเงามาให้นะครับแล้วก็มี กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านข้าง ไฟส่องสว่างที่พื้น มี blind spot แจ้งเตือนรถในมุมอับ และมุมอับขณะถอยหลังนะครับ เวลาขับขี่อยู่เนี่ยมีมอเตอร์ไซค์หรือมีรถยนต์มานะครับ ก็จะคอยแจ้งเตือนเวลาเราจะเปลี่ยนเลนก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยด้วย หลังคาของเรานะครับก็จะมีการ wrap สีดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะนะครับ wrap มาให้จากโรงงานเลยตั้งแต่ตรงบริเวณเสา A ด้านหน้าของตัวรถนะครับ จนถึงด้านท้ายของตัวรถเลยนะครับราวหลังคาเดิมๆเป็นสีดำมาให้อยู่แล้วนะครับนี่ครับแบบนี้ให้เลยนะครับ เบ้ามือจับของเขาเป็นแบบสีดำ ดำด้านอ่าดำเงาแบบนี้เลยมี smart keyless นะครับมาให้แล้ว บันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับถังน้ำมันนะครับจุ แปดสิบ ลิตรนะครับชนิดน้ำมันนะครับก็เป็นดีเซลนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวอันพารับชมภายในของตัวรถกันนะครับ ภายในตัวรถนะครับ ตัวนี้ภายในตัวรถนะครับก็ยังเสมือนกับตัว Everest Sport บวกแพ็กเกจอยู่นะครับแผงด้านข้างบุหนังและก็จะมีทำนะครับในส่วนของลายนะครับที่เป็นสีออกโทนดำนะครับตัวนี้ออกเหมือนลายไม้นะครับนะครับตัวนี้ก็มีมาให้ตัวเบาะเป็นเบาะหนังอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นเบาะแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับ เบรกมือแบบไฟฟ้าก็มีมาให้นะครับแท่นชาร์จไร้สายนะครับ อ่าก็มีมาให้นะครับปรับโหมดการขับขี่ก็มีตัวโหมดการขับขี่มาให้ทั้งหมดสี่โหมดนะครับ นี่ครับแท่นชาร์จไร้สายพร้อมช่อง ยู เอส บี นะครับหน้าจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนะครับนี่ครับพร้อมอ่าระบบ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ อ่านี่ครับภายในของเจ้า Everest Sport นะครับ Special Edition คันนี้นะครับ ส่วนสำหรับตัวเบาะด้านหลังนะครับเราก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วนะครับ สำหรับด้านหลังทั้งแถวที่สองและแถวที่สามเบาะแถวที่สองสามารถพับราบเรียบได้เลยรวมถึงแถวที่สามด้วยอ่านี่ครับภายในของตัวรถนะครับเดี๋ยวอันพารับชมด้านท้ายของคันนี้กัน สำหรับด้านท้ายของคันนี้นะครับก็จะมีไฟท้ายนะครับที่เป็นแบบ แอล อี ดี Signature มาให้แล้วนะครับพร้อมกับอะคริลิกคำว่า Everest โลโก้ Ford กล้องมองหลังนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนกะระยะด้านหลังของตัวรถนะครับ เส้นไล่ฝ้าด้านหลังนะครับการปัดน้ำฝนแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะครับนี่ครับตัวนี้ตรงบริเวณสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยก็ทำสีมาให้แล้วนะครับเดิมๆจากโรงงานนะสำหรับคันนี้ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับมีอะคริลิกคำว่าอ่าสปอร์ตนะครับนี่ครับตัวนี้ตัวเบาะด้านท้ายของเรานะครับตัวนี้ก็ยังเป็นอ่าเบาะแบบ manual อยู่นะครับในการใช้งานนะครับยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับต้องเป็นรุ่นไทเทเนียมขึ้นไปถึงจะเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วก็สามารถพับได้นะครับมีช่อง power outlet ด้านหลังนะครับมีตัวรองรับในส่วนของวางตะแกรงกั้นสัมภาระต่างๆนะครับ อุปกรณ์ในการเปลี่ยนยางก็จะอยู่ด้านท้ายรถยางอะไหล่ก็จะอยู่ใต้อ่าท้ายด้านหลังของรถเรานะครับนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นรถเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยนะครับเพิ่งมาลงอันก็เลยมารีวิวให้ดูเนาะเผื่อว่าลูกค้าอยากได้ตัวรถที่เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ก็มีเปิดตัวให้ชมในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับมีสองสีเท่านั้นสีขาวมุกและก็สีบรอนซ์เงินนะครับเดี๋ยวอันพารับชมฝั่งผู้ขับขี่กันนะครับว่าตัวรถนะครับหน้าตาของเจ้า Everest Sport บวกแพ็กเกจ Special Edition นะครับ หน้าตาของเขานะครับก็จะมี ฟังก์ชันนะครับอะไรบ้างนะครับเริ่มจากพวงมาลัยเลยนะครับพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยแบบหนังให้นะครับพร้อมปุ่ม multifunction ครบถ้วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Cruise Control Adaptive Cruise Control ที่เป็นแบบรักษาระยะห่างจากคันข้างหน้าได้ด้วยนะครับรวมถึงนะครับปุ่ม multifunction นะครับอื่นๆที่มีบังคับในส่วนของเครื่องเสียงนะครับก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นฝั่งทางด้านขวานะครับตัวสตาร์ทก็เป็นแบบ push start มาให้แล้วไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ นะครับตัวรถนะครับ ความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งนะครับคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยแล้วก็หัวเข่าผู้ขับขี่นะครับมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับเรียกว่าโปรโมชั่นดีมากๆเลยอันมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับมีส่วนลดให้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท หรือลูกค้าเลือกนะครับเป็นโปรโมชั่นนะครับแบบดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันก็จะมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดาวน์เพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่ง สี่สิบแปด งวด หรือเลือกแบบโปรโมชั่นนะครับ พร้อมชุดแต่งเต็มรอบคันนะครับก็มีนะครับลูกค้าอยากได้เจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานนะครับไว้ใช้ในครอบครัวไว้ใช้ในกิจการ หรือไว้ใช้ในองค์กรต่างๆนะครับก็สามารถทักเข้ามาปรึกษาการออกรถกับอั๋นได้เลยนะครับพร้อมนะครับมีรถพร้อมส่งมอบทุกสีนะครับทุกรุ่นนะครับยังไงก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับอาจจะแนะนำการออกรถทำให้เป็นเรื่องง่ายพร้อมมีบริการนำรถหล่อๆแบบนี้นะครับรถฟอร์ดทุกรุ่นไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศไทยนะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ